ไม่มีอะไรยากนี่
อ้าว ผมอยากเห็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ใช้รถหรือเปล่าครับ พี่ใช้รถหรือเปล่าครับขับรถหรือเปล่า อ๋อแล้วซื้อประกันเปล่า ต้องซื้ออยู่แล้วไม่ซื้อไม่ได้ล่ะกฎหมายบังคับคุณเนี่ยจ่ายเบี้ยปีละเท่าไหร่ครับ
สี่พันเก้า
สี่พันเก้าอ่า เจ็ดพันกว่าบาทแล้วถ้าวันนี้นะนะประกันหมดเนี่ยจ่ายจ่ายเหลือหกพันเศษเศษพี่สนใจไหมครับ โอเคนั่นคือสมาชิกผมละ ถ้าวันนี้จากการที่คุณจ่าย สี่พันเก้า จ่ายเหลือ สี่พัน สนใจไหมครับ ถูกกว่าคุณพอใจใช่ไหมคุณบอกเพื่อนคุณไหมครับบอกญาติคุณไหมครับ นั่นคือสิ่งที่คุณบอกคุณต้องบอกฟรีๆใช่ไหม ไม่ฟรีผมให้คุณมีรายได้ส่วนหนึ่งด้วยเราเรียกว่าหาสมาชิกโอเคนะลูกค้ารายที่สองนะครับขอบคุณครับ
เอ้ยนี่มัดมือชกอ่ะ ฮะ
เป็นเรื่องธรรมชาติไหมนะว่ามือชกทุกๆคนต้องการซื้อสินค้าที่ถูกกว่าใช่ไหมเขาเป็นคนฉลาด